สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคั
บ
ค่ะพี่น้อยสวัสดี
รับพี่น้อยครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้อยฝันแม่นครับ FC
ครับ
คลอดลูกแล้วเนาะครับพี่น้อยเนาะ
ค่ะ
มาช่วงนั้นเพิ่นกระท้องครับท่านผู้ชม
อืม
คนมีท้องนี่ฝันแม่นตลอดครับคลอดลูกออกมาแฮ่งสิมีโชคใหญ่เนาะครับ
ค่ะ
ในผู้ชายลูกผู้หญิงครับพี่น้อย
ผู้ชายค่ะ
ลูกชายครับโอ้ยดีหลายดีหลายเนาะครับท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นลูกสาวลูกชายก็ดีเบิดล่ะครับเนาะพี่น้อยเนาะ
ค่ะ
ครับ ฝันแนวไหนครับแนวทางวันที่16เมษายนพศ2567ครับพี่น้อย
ฝันใหม่ๆสดๆเมื่อคืนนี้เลยฝัน
สดๆร้อนๆเลย
จ้า ฝันว่าพญานาคเกี่ยวแก่แต่กับพญานาคนี่แหละมาวนมาเวียนอยู่นี่
ครับ แนวนับถือเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับนี่ล่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่านั่นเอาเหรียญมาให้
ครับ
เอาเหรียญมาให้เป็นเหรียญคือ เหรียญอันสตางค์แดงกับเบิ่งจังหนึ่งก็ คือจังเหรียญห้า
ครับ
แต่ว่า เอาให้แล้วจั่งใดจึงเป็นคล้ายๆพญานาคบัดนี้
เห็นพญานาคอยู่ในเหรียญน่ะนะ
แม่น
ครับ หรือเห็นเป็นตัวพญานาคเลย
เห็นเป็นโตพญานาค
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นก็เลยว่าให้เอาเหรียญนี่ไว้เด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่ข้อยมาเบิ่งเหรียญน่ะมันเป็นคล้ายๆคือจังเหรียญสตางค์แดงเบิ่งจังหนึ่งก็คือจังเหรียญห้า
ครับ
ในอันผู้เฒ่าเอามาให้นะ
เหรียญสตังค์แดงนี่25สตังค์หรือ50สตังค์ครับ
แต่ว่า 50สตางค์แต่ว่ามันเป็นสตางค์แดง
โอ้50 สตังค์ ครับผม
ตานี้
เอาเหรียญมาให้กลายเป็นพญานาค
ก็กลายเป็นพญานาคกันนะ
โอ้ครับครับ
เพิ่นมาเกี่ยวมาเวียนมาดมมาหอมมาอิหยังในพญานาคนั่น
อืม
น้ำโตเฮานี่ล่ะ
นำโตเฮานี่
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าอั่น เจ้าอยากได้โชคอยู่บ่เพิ่นว่า
ครับ
คันเจ้าอยากได้เพิ่นก็เลยอั่น มาเขียนอันนั้นใส่มือให้ เพิ่นว่าจั่งใดก็ถูกเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าหากเขียนเลขห้าได
เลข5ใส่มือ
แม่น
ครับ
ข้างซ้าย ข้างนี้ เพิ่นเขียน
เลข5จักโตล่ะครับ มีเลขหยังแหน่
เบิ่งอันนี้คือสิแม่น51นี่ล่ะ
51
51
ครับ
510นี่ล่ะ
หาหนึ่ง
510
แม่น
อืม510ครับ
510
เป็นสีหยังคะ
เป็น สีแดง
สีแดง
ออกสีแดงเลย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าอั่นเจ้านั่นสิมีโชคเพิ่นว่า บัดนี้ข้อยไปอันวัดนั่นไปวัดนั่นอาจารย์เพิ่นก็ยังว่าสิมีโชคอยู่
อืม ครับ
เกี่ยวแก่กับพญานาคนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า ก็บ่ทันได้ไปอันนี้เพิ่นเพราะว่าไปขอดูก็ไปขอกับพญานาค
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาวนมาเวียนมาอันนี้นี่ล่ะมาเกี่ยวมาเวียน
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็น
แต่ว่าเบิ่งอันนี้ก็ถูกเลขอยู่เบิ่งไวๆนี่
ครับ ถูกตัวใดครับงวดที่ผ่านมา
ฝันเห็น มันออกตัวใดวะเบิ่งหั้นนี่
ออก
แต่ว่า
ออก 81
บอก 81
81กับ 90
แม่น
90
ถูก90นั่นน่ะถูก10
อืมครับ
ถูก90 10บาท
90 10 บาท
ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
ครับ คุณแม่มาแต่ไสน้อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่นก็เลยว่าเจ้านี่สิมีโชคเด้อข้อยให้เหรียญห้าเจ้าไปเจ้าเอาไปแขวนให้ลูกเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ให้ไปแขวนให้ลูกชายเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
ให้แขวนข้างซ้ายเพิ่นว่า
ครับ
อันผู้เฒ่านั่นผู้อันเป็นพญานาคนั่นมาบอกนั่น
ครับ
ค่ะ
ข้อยก็เลยว่าเด็กน้อยนี่มันสิเป็นหนึ่งบ่
ครับ
เนาะ
แม่นอยู่ครับ
ค่ะ
บัดนี้ผู้เฒ่านี่สิเป็นเก้าบ่ข้อยว่า
ครับ
มันสิออกไปเก้าหนึ่งเก้าหยังไปจั่งซั้นติ
ค่ะ ตีเอาเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แต่ว่าเห็นอยู่ในมือนั่น
ครับผม
แต่ว่าเห็นอยู่ในมือนี่เพิ่นเขียนให้เลยนะเพิ่นว่าเจ้าสิมีโชคเพิ่นก็เลยเขียนให้ใส่ข้างซ้าย
510 ค่ะ
510แล้วก็50
จ้า
เหรียญ50ตังค์แดงครับ
ตีเอา191กับ50เนาะค่ะเนาะ
จ้า
พญานาคนี่เพิ่นมาเกี่ยวโต
เพิ่นมาเกี่ยวมา
มาเกี่ยวมาเฟียมาดมมาหอมนี่บ่เพิ่นบ่
แม่นตั้งแต่มื้อข้อยไปบนมาตลอดเลยจนฮอดมื้อนี้
อืม บนขอลูกก็ได้อีหลี
ค่ะ
บนขอโดกอะไรอีดีว่าคน
ครับ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าพญานาคมาเกี่ยวมาหอม
ครับ
อายุของพี่น้อยเท่าไหร่เนาะครับ
36 ปี
36เนาะ
อายุ36ครับ
ติดอายุไปนำเนาะ
นี่อันนี้ถามเพิ่นไว้ถามเพื่อไว้
ครับแม่นๆเอาอายุ
ค่ะ
เนาะถามเพื่อไว้
ไปนำจักหน่อยเพราะพญานาคมาเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
พญานาค
ค่ะ
อืม
เกี่ยวโตเพิ่น
36เต็มบ่คะ
36เต็มค่ะ
ครับ
ค่ะ
พญานาคก็น้ำเก้าเด็กน้อยก็191เนาะ
ค่ะ
ครับอ้าวลองเบิ่งครับ FC แนวทางเด็ดๆกับพี่น้อยของเฮาครับท่านผู้ชม ครับมีหยังอีกครับพี่น้อย
<laughs> มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ
มีซ้ำนี่โอ้ครับผมเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่
ับ
พี่น้อย
น้อยครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สิจด
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับ
ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพี่น้อยครับท่านผู้ชมปู่พญานาคมาหาครับท่านผู้ชมเนาะพี่น้อยเพิ่นก็นับถือปู่พญานาคครับนี่ล่ะครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่มีเส้นอีกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะฝันแม่นครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัวเด็ดๆครับลองเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลองเมืองครับ FC งวดวันที่16เมษายนพศ2567ครับ510 510กระตัดเลนครับ FC แล้วก็5005กันไว้นำจักหน่อยครับท่านผู้ชมเนาะ คันถ่ายมันตีเอาครับท่านผู้ชมพญานาคกระน้ำเก้าตัวหนึ่งกับ1991ครับ FC อายุของพี่น้อยนี่36 ปีครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพึ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ